สายฝนโปรยปรายลงมากลางดึก ราวกับจะช่วยล้างคราบเลือดและน้ำตาบนใบหน้าของการดา เธอหอบกระเป๋าเสื้อผ้าใบเก่าวิ่งโซซัดโซเซออกมาจากบ้านไม้หลังใหญ่ ที่เคยคิดว่าเป็นวิมาน แต่ที่แท้กลับเป็นนรกบนดิน เสียงตะโกนด่าทอของขุนหาร ผัวตัวดีที่เมาหัวราน้ำยังดังไล่หลังมาไม่หยุด มึงจะไปไหนอีตัวซวย หน้าอย่างมึงหนีไปก็ไม่มีใครเอาหรอก อีผู้หญิงไร้น้ำยา แค่ลูกสักคนยังเกิดให้กูไม่ได้ มึงมันก็แค่ส้วมให้กูระบายอารมณ์เท่านั้นแหละ การดากัดฟันแน่นจนเจ็บกราม ถ้าไม่ได้หันหลังกลับไปมอง มือบางลูบรอยช้ำที่โหนกแก้ม ซึ่งเกิดจากฝ่ามือของคนใจยักษ์เมื่อหัวค่ำ พอกันทีขุนหาร ชาตินี้อย่าได้เจอกันอีกเลย การดาพึมพำกับตัวเอง ก่อนจะกระโดดขึ้นรถบรรทุกขนผักที่จอดพักแถวปากซอย หนีออกจากชีวิตเฮงซวยนั้นมาให้ไกลที่สุด ผ่านไปหลายวัน การดาพาตัวเองมาจนถึงเขตไร่สิริโชค ไร่อ้อยขนาดใหญ่ที่มีชื่อเสียง เธอเดินเข้าไปสมัครงานด้วยสภาพอิดโรย จนสมยศ เจ้าของไร่หนุ่มใหญ่ใจดีที่กำลังตรวจงานอยู่ ต้องรีบเข้ามาประคอง แม่หนู เป็นอะไรมากไหม มาจากไหนล่ะเรา ทำในหน้าตาสูบซีดแบบนี้ สมยศถามด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลที่การดาไม่เคยได้รับมานานหลายปี การดายกมือไหว้พลางสะอื้น หนูชื่อการดาค่ะ มาหางานทำ งานหนักงานเบาหนูสู้ตาย ขอแค่มีที่นอนกับข้าวประทังชีวิตก็พอค่ะ สมยศมองเห็นแววตาที่เจ็บปวดแต่เด็ดเดี่ยวของหญิงสาวตรงหน้า เขาก็รู้สึกสงสารจับใจ เอาเถอะ ไปพักผ่อนที่บ้านพักคนงานก่อน เรื่องงานเดี๋ยวค่อยคุยกัน ฉันชื่อสมยศ เป็นเจ้าของที่นี่ มีอะไรขาดเหลือบอกได้ไม่ต้องเกรงใจนะ นับจากวันนั้นชีวิตของการดาก็เปลี่ยนไปราวฟ้ากับเหว จากที่เคยถูกด่าเช้าด่าเย็น การดากลับได้รับการดูแลอย่างดีจากสมยศ เขาไม่เคยใช้คำหยาบคาย และมักจะหาเรื่องแวะเวียนมาหาเธอที่สวนผักหลังบ้านพักเสมอ การดา วันนี้ฉันซื้อขนมจากในเมืองมาฝาก เห็นว่าเธอชอบกินทองหยิบไม่ใช่เหรอ สมยศยื่นถุงขนมให้ด้วยรอยยิ้ม การดารับมาอย่างเกรงใจ ขอบคุณค่ะในหัว ในหัวดีกับหนูเกินไปจริงๆค่ะ สมยศหัวเราะเบาๆ เรียกพี่สมยศเถอะการดา ฉันไม่ได้อยากเป็นเจ้านายเธอตลอดเวลาหรอกนะ คำพูดนั้นทำให้การดาหน้าร้อนเผา ความอบอุ่นที่สมยศมอบให้ มันเริ่มซึมลึกเข้าไปในใจ พี่สมยศไม่รังเกียจหนูเหรอคะ ที่หนูเคยมีครอบครัวมาก่อน แถมยัง ยังเป็นผู้หญิงที่ไม่มีปัญญาจะมีลูกให้ใครได้ด้วย สมยศวางมือบนไหล่การดาอย่างเบามือ เรื่องอดีตก็คืออดีตการดา สำหรับพี่ความดีและความตั้งใจของเธอในตอนนี้สำคัญที่สุด ส่วนเรื่องลูก ถ้ามันจะมีเดี๋ยวเขาก็มาเอง แต่ถ้าไม่มี พี่ก็แค่อยากมีเธออยู่ข้างๆแบบนี้ก็พอใจแล้ว การดาน้ำตาร่วงพรู นี่เป็นครั้งแรกที่เธอรู้สึกว่าตัวเองมีค่า มีศักดิ์ศรีเป็นคนขึ้นมาอีกครั้ง แต่ทว่าในอีกฟากหนึ่ง ความสงบสุขกำลังจะถูกทำลาย ขุนหารที่บัดนี้สภาพดูไม่ได้ พร่ำเพ้อแต่เรื่องการดาด้วยความแค้น มันกล้าทิ้งกู อีการดามันกล้าหยามหน้าคนอย่างขุนหาร เขาตวาดใส่ขวดเหล้าจนแตกกระจาย เพื่อนกินที่นั่งอยู่ข้างๆหัวเราะเยาะ การดามันหนีไปมีผัวใหม่รวยกว่ามึงละมั้งป่านนี้ คำพูดนั้นเหมือนเอาน้ำมันราดกองไฟ ขุนหารตาแดงก่ำ ผัวใหม่เหรอ ใครหน้าไหนจะกล้ารับเดนจากกู กูลากคอมันกลับมาให้ได้ มันหนีไปทางทิศเหนือ กูก็จะไปตามทิศเหนือ ใครขวางกูจะยิงแม่งให้ไส้ไหล ขุนหารคว้าปืนลูกซองคู่ใจขึ้นมาพาดบ่า แววตาเต็มไปด้วยรังสีอำมหิต มึงเตรียมตัวไว้เลยอีการดา กูจะลากมึงกลับมาขังไว้ในห้องมืด ให้มึงปราบตีนกูวันละร้อยรอบ นรกของจริงมันเพิ่งเริ่มเท่านั้น การดาที่ไร่สิริโชค เริ่มใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เธอเริ่มเปิดใจคุยกับสมยศมากขึ้น วันหนึ่งขณะนั่งพักกินข้าวที่แคร่ใต้ต้นหูกวาง พี่สมยศคะ ถ้าวันหนึ่งหนูต้องจากที่นี่ไป พี่จะลืมหนูไหมคะ การดาถามด้วยความกังวลลึกๆ สมยศวางช้อนแล้วมองหน้าเธอจริงจัง ใครจะปล่อยให้เธอไปการดา พี่รักของพี่ พี่หวงของพี่ ใครหน้าไหนจะมาเอาเธอไปจากพี่ ต้องผ่านศพพี่ไปก่อน การดายิ้มกว้างด้วยความตื้นตัน หนูไม่ไปไหนหรอกค่ะ หนูจะอยู่กับพี่ที่นี่ ทั้งคู่มองตากันด้วยความหมายลึกซึ้ง โดยหารู้ไม่ว่า พายุร้ายกำลังก่อตัว ขุนหารที่บัดนี้สภาพดูไม่ได้ สืบรู้จนได้ว่าการดาซ่อนตัวอยู่ที่ไหน หืม ไรสิริโชคเหรอ ชื่อเพราะดีนี่หว่า เดี๋ยวขุนหารคนนี้จะไปเปลี่ยนชื่อให้เป็นไร่สิริฉิบหายเอง ขุนหารคำรามพร้อมเหยียบคันเร่งรถกระบะคู่ใจมุ่งหน้าสู่ไร่ ด้วยใจที่คลั่งแค้น เมฆดำเริ่มปกคลุมฟ้าสวยที่ไร่อีกครั้ง ความสุขที่การดาได้รับเหมือนลมพัดผ่าน เพราะอสูรร้ายในคราบอดีตกำลังจะตามมาทวงวิญญาณเธอกลับไปลงนรกตามเดิม
เช้าวันเสาร์ที่ตลาดสดในตัวเมือง ดูคึกคักเป็นพิเศษ การดาเดินตามสมยศมาซื้อของเข้าร้านสวัสดิการในไร่ ด้วยใบหน้าที่เริ่มมีเลือดฝาด อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมการดา เดี๋ยวพี่ซื้อให้ สมยศหันมาถามด้วยรอยยิ้มอบอุ่น การดายิ้มตอบ แค่มีพี่สมยศคอยดูแลแบบนี้ หนูไม่ต้องการอะไรแล้วค่ะ แต่ในจังหวะที่หัวใจกำลังผ่องโต เสียงรองเท้าส้นสูงก็ดังกระทบพื้นปูนอย่างจงใจ พร้อมกับกลิ่นน้ำหอมฉุนกึกที่คุ้นเคย การดาหันไปตามเสียง แล้วก็ต้องยืนตัวแข็งทื่อราวกับถูกสาป เมื่อเบื้องหน้าคือ สายสร้อย ลูกพี่ลูกน้องที่เติบโตมาด้วยกัน กินข้าวหม้อเดียวกัน และเป็นคนที่การดาเคยปรับทุกข์ด้วยทุกเรื่อง สายสร้อยคล้องแขนมากับผู้ชายที่การดาพยายามหนีมาสุดชีวิต ขุนหารนั่นเอง ขุนหารในชุดไหมสีสดดูภูมิฐานขึ้น แต่ในตายังขุ่นมัวด้วยโมหะ อ้าว นึกว่าใครที่ไหน ที่แท้ก็พี่การดานี่เองหนีผัวมาเสวยสุขอยู่นี่เองเหรอจ๊ะ สายสร้อยจีบปากจีบคอพูด พลางปลายตาดูสมยศอย่างเหยียดเหยียด การดาปากคอสั่นด้วยความตกใจ สายสร้อย ขุนหาร นี่พวกเธอมาด้วยกันได้ยังไง สายสร้อยหัวเราะร่วนสะใจ ก็ตอนนี้ฉันเป็นเมียใหม่ของพี่ขุนหารแล้วไงล่ะจ๊ะ เราเพิ่งแต่งงานกัน และที่สำคัญเราย้ายมาอยู่ที่เรือนไม้ใกล้ๆไร่สิริโชคนี่เอง จะได้มาเยี่ยมพี่สาวบ่อยๆไง การดารู้สึกเหมือนโลกถล่มลงตรงหน้า เธอทำแบบนี้ได้ยังไงสายสร้อย เธอรู้ว่าเขาทำกับพี่ไว้เจ็บแค่ไหน ขุนหารแสยะยิ้มแทรกขึ้นมา ทำไมจะทำไม่ได้วะการดา ในเมื่อมึงมันไร้น้ำยา ไม่มีลูกให้กู สายสร้อยเขาเลยอาสามาทำหน้าที่แทนไงล่ะ เขาทั้งสดกว่า ทั้งเอาใจเก่งกว่ามึงเยอะ สมยศเห็นท่าไม่ดีจึงก้าวออกมาบังหน้าการดาไว้ พ่อคุณเป็นใคร ถ้าจะมาเพื่อระรานการดา ผมขอเชิญกลับไปซะ สายสร้อยมองสมยศหัวจรดเท้าก่อนจะเบะปาก อ๋อ นี่เหรอผัวใหม่ นึกว่าจะรวยล้นฟ้า ที่แท้ก็แค่เจ้าของไร่หัวเมือง สายสร้อยขยับเข้ามาใกล้การดาที่ยืนตัวสั่น น้ำตาคลอเบ้า พี่การดาฟังนะ ที่ฉันคว้าพี่ขุนหารมา ก็เพื่อจะพิสูจน์ให้พี่เห็นไงว่า คนอย่างพี่มันไม่มีวาสนา อะไรที่พี่รักษาไว้ไม่ได้ ฉันจะเอามาเป็นของฉันให้หมด การดาสะอื้นให้ พี่เคยรักเธอเหมือนน้องสาวแท้ๆ ทำไมเธอถึงทำร้ายพี่แบบนี้ สายสร้อยตาขวางใส่ทันที รักเหรอ พี่มันชอบข่มฉันมาตลอด ใครๆก็ชมแต่พี่การดาสวย พี่การดาดี วันนี้ฉันได้ผัวพี่มาครอง แถมพี่ขุนหารเขายังบอกว่าฉันแซบกว่าพี่เป็นร้อยเท่า พูดจบ สายสร้อยก็เงื้อมมือขึ้นสูง แล้วฟาดลงบนใบหน้าการดาเต็มแรง เพี้ย จนการดาล้ำลงไปกองกับพื้น ท่ามกลางสายตาคนทั้งตลาด จำใส่หัวไว้ มึงมันก็แค่ผู้หญิงที่ผัวทิ้งขว้าง เพราะมึงมันจืดชืดและพิการทางมดลูก สายสร้อยแผดเสียงประจานการดาลั่นตลาด พี่ขุนหารเขาเลือกฉัน เพราะฉันเหนือกว่ามึงทุกอย่าง ต่อไปนี้มึงเตรียมตัวไว้เลย กูกับพี่ขุนจะมาเป็นก้างขวางคอความสุขของมึงทุกวัน ขุนหารหัวเราะลั่นอย่างสะใจ พลางโอบเอวสายสร้อยเดินจากไป ทิ้งให้การดานอนร้องไห้โฮด้วยความอัปยศ สมยศรีบช้อนตัวการดาขึ้นมากอดไว้นั่น ไม่เป็นไรนะการดา พี่อยู่ตรงนี้ ใครหน้าไหนก็มาทำอะไรเธอได้อีกแล้ว การดาซบหน้าลงกับอกสมยศด้วยความแค้นที่สุมอก หนูไม่คิดเลยว่าคนที่ทำร้ายหนูที่สุดจะเป็นน้องสาวตัวเอง สมยศกัดฟันกรอดด้วยความโกรธ ในเมื่อพวกมันอยากเล่นกับไฟ พี่ก็พร้อมจะเผาพวกมันให้วอดวายไปพร้อมกัน บรรยากาศรอบตัวจากที่เคยสงบสุข บัดนี้กลับเต็มไปด้วยกลิ่นอายของสงคราม สายสัมพันธ์พี่น้องถูกสะบั้นขาดด้วยความอิจฉา และเงาของขุนหารที่จ้องจะทำลายการดากำลังคืบคลานเข้าสู่ไร่สิริโชคอย่างเต็มตัว บรรยากาศในไร่สิริโชควันนี้ดูอึมครึมเหมือนฝนจะตก การดาพยายามทำตัวให้ยุ่งเข้าไว้ เพื่อจะได้ไม่ต้องคิดถึงเรื่องที่ตลาด แต่ในจังหวะที่เธอแยกตัวมาเก็บผักที่สวนท้ายไร่คนเดียว ร่างสูงใหญ่ที่คุ้นตาก็เดินออกมาจากหลังพุ่มไม้ แหม ยิ่งมีผัวใหม่ ยิ่งดูมีน้ำมีนวลขึ้นนะการดา ผิวพรรณเปล่งปลั่งจนข้าจำแทบไม่ได้ ขุนหารเดินเข้ามาใกล้ด้วยสายตาแทะโลม แบบที่การดารู้สึกสะอิดสะเอียน หยุดอยู่ตรงนั้นนะขุนหาร คุณเข้ามาในนี้ได้ยังไง ออกไปเดี๋ยวนี้ การดาตะคอกกลับด้วยความกลัวผสมความโกรธ ขุนหารหัวเราะในลำคอ พลางมองสำรวจร่างกายการดาไม่วางตา ทำเป็นเล่นตัวไปได้ ลืมแล้วหรือไงว่าเมื่อก่อนข้านอนกอดมึงทุกคืน ไอ้สมยศนั่นมันมีดีอะไรนักหนาวะ ผิวพรรณก็สำอางปานนั้น มันจะไปมีปัญญาดูแลมึงได้เท่าข้าเหรอ หรือมึงหลงมันเพราะมันรวยกว่าข้า การดากำหมัดแน่น พี่สมยศเขาเป็นคนดี ดีกว่าคนอย่างคุณล้านเท่า เขาให้เกียรติฉัน ไม่เคยด่ายทอเหมือนหมาเหมือนแมวแบบที่คุณทำ ขุนหารกัดฟันกรอดด้วยความหึงหวงที่พุ่งพล่าน ดีนักใช่ไหม มึงปกป้องมันนักใช่ไหม ระวังเถอะ วันไหนที่มันรู้ว่ามึงมันเป็นแค่ของเก่าเหลือเดน มันจะเขี่ยหัวมึงทิ้งเหมือนที่ข้าทำ พูดจบ ขุนหารก็ขยับเข้าหาหมายจะคว้าแขนการดา แต่เธอเบี่ยงหลบได้ทัน ออกไป ถ้าคุณไม่ไปฉันจะเรียกคนงานมาลากคอคุณส่งตำรวจ ขุนหารถมน้ำลายลงพื้นด้วยความขัดใจ เออ ฝากไว้ก่อนเถอะอีตัวดี ข้าไม่มีวันปล่อยมึงให้ไอ้หน้าติ๋มนั่นเสวยสุขนานหรอก อีกด้านหนึ่ง สายสร้อยที่แอบตามผัวมาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดจากพุ่มไม้ไกลๆ ดวงตาของเธอลุกเป็นไฟด้วยความริษยา พี่ขุนหาร พี่ขุนหารยังอาลัยอาวรณ์นั้นอยู่จริง ๆ ด้วย สายสร้อยพึมพำด้วยความแค้น ใจคนอย่างสายสร้อยเมื่อรักมากก็แค้นมาก และเธอก็ทนไม่ได้ที่จะเห็นการดาได้ดิบได้ดีกว่าเธอ ในเมื่อพี่อยากได้มันนัก ฉันก็จะจัดให้ แต่พี่จะได้แค่มัน แล้วพี่สมยศจะต้องเกลียดมันไปจนตาย สายสร้อยเริ่มวางแผนชั่วร้ายทันที เธอแซงทำเป็นเดินเข้าไปหาการดาในอีกหนึ่งชั่วโมงต่อมา ด้วยใบหน้าที่ดูสำนึกผิด พี่การดา สายสร้อยขอโทษนะคะ เรื่องวันก่อนที่ตลาด สายสร้อยหูเบาไปหน่อย พี่ขุนหารเขาเป่าหูสายสร้อย จนสายสร้อยหลงผิด การดามองด้วยความไม่ไว้ใจ เธอต้องการอะไรอีกสายสร้อย สายสร้อยบีบน้ำตา สายสร้อยอยากขอขมาพี่ค่ะ เนี่ย สายสร้อยทำน้ำสมุนไพรบำรุงสุขภาพมาฝาก พี่ดื่มสักหน่อยเถอะนะคะ ถือว่ายกโทษให้น้องสาวคนนี้ การดาเห็นน้ำตาของญาติสนิทก็เริ่มใจอ่อน เอาเถอะ พี่ไม่อยากถือสาอะไรแล้ว การดารับแก้วน้ำที่มียาปลุกเซ็กส์และยามอมประสาทอย่างแรงที่สายสร้อยแอบใส่ไว้ มาดื่มจนหมดแก้ว
ดีมากค่ะพี่ งั้นพี่ไปพักผ่อนที่กระท่อมท้ายไร่นะคะ เดี๋ยวสายสร้อยจะไปบอกพี่สมยศให้ว่าพี่ไม่ค่อยสบาย เมื่อการดาเริ่มเดินโซซัดโซเซเพราะฤทธิ์ยา สายสร้อยก็รีบพยุงเธอไปที่กระท่อมร้าง แล้วส่งสัญญาณให้พี่ขุนหารที่แอบรออยู่ พี่ขุนหาร โอกาสมาแล้ว เข้าไปจัดการมันซะ เอาให้มันจำไม่ได้ว่าใครเป็นผัวใคร ขุนหารรีบเข้าไปในกระท่อมด้วยความหืนกระหาย ขณะที่สายสร้อยรีบวิ่งไปหาตัวสมยศที่หน้าไร่ พี่สมยศคะ ช่วยด้วยค่ะ สายสร้อยเห็นพี่การดาเดินหายเข้าไปในกระท่อมกับพี่ขุนหาร เห็นท่าทางพี่การดาดูเหมือนจะ เหมือนจะเต็มใจตามเข้าไปด้วยนะคะ สมยศหน้าถอดสี ไม่จริง การดาไม่มีวันทำแบบนั้น เขารีบวิ่งตรงไปยังกระท่อมท้ายไร่ด้วยความกลัวในหัวใจ ในใจขอภาวนาอย่าให้ภาพที่เห็นเป็นอย่างที่สายสร้อยบอก ภายในกระท่อม ขุนหารกำลังขึ้นคร่อมร่างของการดาที่สติเลอะเลือน การดา มึงเป็นของข้า มึงจำได้ไหม ขุนหารพรมจูบไปตามซอกคอ ขณะที่การดาพยายามปัดป่องได้เรี่ยวแรงที่ริบหรี่ ไม่ พี่สมยศช่วยหนูด้วย สมยศถีบประตูเข้าไปจนกระแทกผนัง ภาพที่เขาเห็นคืออดีตผัวการดากำลังรุกล้ำผู้หญิงที่เขารักที่สุด ไอ้ขุนหาร มึงหยุดเดี๋ยวนี้ สมยศคำรามเสียงสนั่น สายสร้อยที่ตามมาข้างหลังแอบแสยะยิ้มสะใจ เห็นไหมคะพี่สมยศ พี่การดาเขายังตัดถ่านไฟเก่าไม่ขาดจริง ๆ ด้วย การดาที่พอจะมีสติอยู่บ้างน้ำตาไหลพราก พี่สมยศ ไม่ใช่นะคะ หนูถูกมอมยา สายสร้อยรีบแทรก มอมยาอะไรคะพี่การดา สายสร้อยเห็นพี่เดินตามพี่ขุนมาเองกับตานะคะ สมยศมองไปที่การดาด้วยแววสั่นระริก ความเชื่อมั่นและความเจ็บปวดกำลังสู้กันในอก ขุนหารหัวเราะลั่นอย่างเป็นผู้ชนะ เป็นไงล่ะไอ้สมยศ ของของข้าข้าจะกินเมื่อไหร่ก็ได้ มึงมันก็แค่ไอ้หน้าโง่ที่โดนผู้หญิงปั่นหัว ความแตกสลายปรากฏชัดในดวงตาของการดา เธอเหมือนกุหลาบที่ถูกเหยียบย่ำซ้ำแล้วซ้ำเล่า จากคนที่เธอเรียกว่าคนรักและญาติสนิท ถ่านไฟเก่าที่ยังร้อน แรงแค้นซ่อนด้วยมารยา ความจริงที่ถูกบิดเบือนกำลังจะพรากความสุขไปจากเธออีกครั้ง
บรรยากาศในกระท่อมท้ายไร่ อบอวลไปด้วยกลิ่นคาวของกามราคะและความริษยา สมยศยืนกำหมัดแน่นจนสั่นไปทั้งตัว เขามองการดาที่นอนสะอื้นไห้อยู่บนแคร่ไม้ ก่อนจะหันไปสบตาสายสร้อยที่ยืนทำหน้าซื่อตาใส พี่สมยศคะ พี่การดาเขากับพี่ขุนน่ะ เขายังตัดกันไม่ขาด พี่อย่าไปยุ่งเลยค่ะ สายสร้อยรีบใส่ไข่ต่อทันที แต่สมยศกลับไม่ได้โง่อย่างที่พวกมันคิด เขาเดินเข้าไปกระชากคอเสื้อขุนหาร แล้วเหวี่ยงออกไปนอกกระท่อม ไอ้กระจอก มึงคิดว่ายาที่เมียมึงใช้มอมการดามันได้ผลจนไม่มีใครดูออกเลยเหรอ สมยศคำราม พลางชี้ไปที่แก้วน้ำสมุนไพรที่ตกอยู่ที่พื้น
การดาบอกพี่ว่าสายสร้อยเอาน้ำมาให้ดื่ม พี่สังเกตอาการการดามาตั้งแต่ต้น มึงสองคนร่วมมือกันวางแผนชั่วเพื่อทำลายการดาใช่ไหม สายสร้อยหน้าซีดเผือด มะ ไม่ใช่นะคะพี่สมยศ สายสร้อยจะทำแบบนั้นไปทำไม การดาพยายามยันตัวลุกขึ้นด้วยเรี่ยวแรงที่กลับมาบ้าง เพราะมึงมันอิจฉากูไงสายสร้อย มึงอิจฉากูมาตั้งแต่เด็ก ยันตอนนี้มึงก็ยังอยากจะเหยียบย่ำกูให้จมดิน การดาจ้องหน้าสายสร้อยด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป มันไม่ใช่แววตาของนกน้อยที่อ่อนแออีกแล้ว แต่ขอบอกให้รู้นะขุนหาร มึงน่ะโดนเมียใหม่มึงสวมเขาจนหัวงอกยิ่งกว่าควายอีก ขุนหารที่กำลังลุกขึ้นมาเช็ดเลือดที่มุมปากชะงัก มึงพูดอะไรอีการดา สายสร้อยมันรักกูจะตาย การดาหัวเราะทั้งน้ำตา พลางหยิบสมุดบัญชีลับที่ป้าของเธอแอบส่งมาให้ รักงั้นหนอ มึงลองไปเช็คยอดเงินในบัญชีบริษัทมึงสิขุนหาร เงินที่หายไปหลายล้านน่ะ สายสร้อยมันเอาไปปลนเปลือไอเด็กในบาร์ที่มันแอบไปหาทุกคืน ตอนมึงเมาหลับน่ะ นี่ไงหลักฐาน รายการโอนเงินเข้าบัญชีชู้มันชัดเจนขนาดนี้ มึงมันโง่ให้มันปอกลอกยังไม่รู้ตัวอีก ขุนหารคว้าสมุดมาเปิดดูด้วยมือที่สั่นเทา สายสร้อยพยายามจะแย่งมา ไม่จริงนะพี่ขุนหาร มันใส่ร้ายสร้อย แต่ขุนหารเห็นยอดเงินที่คุ้นตากับชื่อบัญชีชายแปลกหน้า เขาก็คลั่งแตกทันที อีร้อย มึงทำกับกูแบบนี้เหรอ ขุนหารคว้าผมสายสร้อยแล้วตบฉาดใหญ่จนเธอล้มกลิ้งเหมือนที่การดาเคยโดน กูอุตส่าห์เอาใจมึง ให้มึงทุกอย่าง แต่มึงเอาเงินกูไปเลี้ยงชู้เหรอ ขุนหารเตะซ้ำไปที่ชายโครงสายสร้อยไม่ยั้ง การดามองภาพนั้นด้วยความรู้สึกเวทนา แต่ไม่คิดจะช่วย เห็นหรือยังขุนหาร สันดานมึงเป็นยังไง มึงก็ได้เมียสันดานแบบนั้นแหละ ขุนหารหันมามองการดาด้วยแววตาน่ากลัว เพราะมึงอีการดา มึงทำให้ชีวิตกูพัง สมยศรีบพาการดาหนีขึ้นรถกลับตึกใหญ่ทันที คืนนั้นเอง ขณะที่การดากำลังนั่งทำแผลให้สมยศที่บ้านพัก ความเงียบของไร่ก็ถูกทำลายด้วยเสียงเครื่องยนต์รถกระบะที่เบรกดังสนั่นหน้าบ้าน ขุนหารบุกมาพร้อมปืนลูกซองยาวในมือ ใบหน้าเขาแดงก่ำด้วยฤทธิ์เหล้าและความแค้น อีการดา ออกมาเดี๋ยวนี้ ถ้ามึงไม่มากับกู ไอ้สมยศมันตายแน่ ขุนหารตะโกนท้าทาย สมยศคว้าปืนพกออกมาเตรียมสู้ แต่การดาห้ามไว้ พี่อย่าออกไปเลยค่ะ มันบ้าไปแล้ว แต่ขุนหารกลับยิงปืนขึ้นฟ้าไปหนึ่งนัด ปั้ง กูให้เวลามึงสามนาที อีหน้าไหนก็ขวางกูไม่ได้ การดา มึงต้องกลับไปเป็นของเล่นให้กูเหมือนเดิม กลับไปเป็นส้วมให้กูระบายแค้นจนกว่ากูจะพอใจ สมยศเปิดประตูออกไปเผชิญหน้า ขุนหาร มึงกลับไปซะ ก่อนที่เรื่องมันจะบานปลายไปมากกว่านี้ การดาเขาไม่ใช่ของใครทั้งนั้น เขาคือคนที่มีหัวใจ และเขาก็ไม่ได้รักมึงแล้ว ขุนหารเล็งปืนไปที่หน้าอกสมยศ รักเหรอ ความรักมันกินได้ไหมไอ้หน้าอ่อน มึงหลีกไป ถ้ามึงไม่อยากไส้ไหลตรงนี้ การดาออกมาหาผัวเก่ามึงเดี๋ยวนี้ การดาเดินออกมายืนข้างสมยศ ฉันไม่ออกไปไหนทั้งนั้นขุนหาร ฉันยอมตายตรงนี้ดีกว่ากลับไปอยู่ในขุมนรกกับคนอย่างคุณ ขุนหารสบถคำหยาบออกมาไม่หยุด กูเลี้ยงมึงมากี่ปี มึงจะมาทิ้งกูง่ายๆแบบนี้เหรอ ในเมื่อกูไม่ได้ มึงก็อย่าหวังว่าจะมีชีวิตอยู่เสวยสุขกับมันเลย ขุนหารนิ้วเริ่มขยับเข้าหาไกปืน แววตาของเขาไม่เหลือแม้แต่ความเป็นคน มีเพียงสัตว์ป่าที่ต้องการทำลายล้างทุกอย่างที่ขวางหน้า พี่สมยศ ถอยไปค่ะ หนูจะคุยกับมันเอง ขณะที่สมยศก็พร้อมจะสละชีวิตเพื่อเธอเช่นกัน ความจริงใต้หน้ากากของสายสร้อยเปิดเผยออกมาแล้ว แต่ความคลั่งของขุนหารกลับรุนแรงยิ่งกว่าพายุที่กำลังจะฆ่าชีวิตทุกคนในคืนนี้ เสียงปืนลูกซองของขุนหารที่ดังขึ้นฟ้าเมื่อครู่ยังก้องอยู่ในหูของทุกคน ท่ามกลางความตึงเครียดที่หน้าบ้านสมยศ จู่ๆรถกระบะอีกคันก็ขับพุ่งเข้ามาเบรกดังอีด สายสร้อยก้าวลงจากรถด้วยสภาพใบหน้าบวมเป่งจากการถูกขุนหารตบตีเมื่อหัวค่ำ ในมือเธอถือถังน้ำมันใบเล็กพร้อมไฟแช็ก หยุดนะพี่ขุน ถ้าพี่จะเอามันกลับไป พี่ฆ่าสร้อยคนนี้เลยดีกว่า สายสร้อยแผดเสียงหัวเราะอย่างคนเสียสติ อีกคนทรยศ มึงยังกล้าโผล่หัวมาอีกเหรอ ขุนหารหันกระบอกปืนไปทางเมียใหม่ด้วยความบ้าคลั่ง ก็พี่จะทิ้งสร้อยไปหามันนี่ เงินสร้อยก็เอาไปให้ชู้หมดแล้ว พี่ก็ไม่มีอะไรเหลือแล้ว เรามาตายไปพร้อมกันให้หมดนี่แหละ สายสร้อยวิ่งเข้าใส่ขุนหาร พยายามจะราดน้ำมันใส่เขา ทั้งคู่ยื้อยุดฉุดกระชากกันนัวเนีย กันดาร้องตะโกนด้วยความตกใจ หยุดเถิดทั้งคู่ อย่าทำแบบนี้เลย แต่ไม่มีใครฟัง เสียงปืนลั่นขึ้นอีกหนึ่งนัด ปัง กระสุนถากแขนสายสร้อยจนน้ำมันหกเลอะเปรอะเปื้อนไปตามตัวเธอและขุนหาร ในจังหวะที่สายสร้อยล้มลง ไฟแช็กในมือเธอก็ร่วงหล่นลงพื้นปูนที่เปียกน้ำมัน ไฟ พี่ขุนไฟไหม้ เสียงกรีดร้องของสายสร้อยดังระงมเมื่อเปลวไฟลุกพรึบขึ้นท่วมร่างของทั้งคู่ สมยิศรีรีบคว้าถังดับเพลิงในบ้านวิ่งออกไปฉีดสกัด พลางลากตัวการดาถอยห่าง อย่าเข้าไปการดา มันอันตราย กว่าไฟจะสงบลง ขุนหารและสายสร้อยก็นอนร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดจากการถูกไฟคลอกไปเกือบครึ่งตัว หนึ่งเดือนต่อมาที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด การดาเดินเข้าไปในห้องผู้ป่วยอนาถา เธอเห็นหญิงคนหนึ่งที่มีผ้าพันแผลพันรอบใบหน้าและลำตัว นั่งเหม่อลอยมองออกไปนอกหน้าต่าง สายสร้อย พี่เอาผลไม้มาเยี่ยม การดาเรียกเบาๆ สายสร้อยค่อยๆหันมา ดวงตาที่เคยจิกด่าบัดนี้หม่นแสงและเต็มไปด้วยความหวาดกลัว พี่กันดา พี่มาดูสมเพชฉันใช่ไหม ดูสิ หน้าฉันเสียโฉมหมดแล้ว ไม่เหลือความสวยไว้ล่อผู้ชายที่ไหนได้อีกแล้ว สายสร้อยอซึ้นจนตัวโยน พี่ไม่ได้มาเพื่อสมเพชหรอกนะสายสร้อย พี่มาเพื่อจะบอกว่าพี่อโหสิกรรมให้เธอทุกอย่าง สายสร้อยเงยหน้ามองด้วยความไม่เชื่อสายตา พี่ไม่โกรธฉันเหรอ ฉันแย่งผัวพี่ ฉันมอมยาพี่ ฉันเกือบทำพี่ตายนะ การดาลูบมือที่สั่นเทาของน้องสาว
ความแค้นมันเหมือนไฟนะสายสร้อย ยิ่งเรากำไว้เรายิ่งร้อน พี่อยากมีชีวิตใหม่ที่สงบสุข พี่เลยเลือกที่จะวางมันลง เธอเองก็รักษาตัวนะ พ้นโรงพยาบาลไปแล้วก็เริ่มชีวิตใหม่ซะ สายสร้อยปล่อยโฮออกมาอย่างหนัก สร้อยขอโทษสร้อยมันอีโง่ที่อยากชนะพี่จนทำลายตัวเอง ในส่วนของขุนหาร เขาถูกส่งตัวเข้าเรือนจำทันทีหลังจากอาการบาดเจ็บทุเลา ข้อหาพยายามฆ่า และมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต การดาเดินทางไปพบเขาที่ห้องเยี่ยมผู้ตกค้างเป็นครั้งสุดท้าย ขุนหารในชุดนักโทษดูแก่ลงไปนับสิบปี การดา มึงมาทำไม ขุนหารถามเสียงแหบ มาเพื่อลาค่ะคุณขุนหาร หนูมาบอกว่าหนูจะไม่จองเวรคุณอีก ต่อไปนี้ขอให้เราจบกันแค่ชาติเดียว ขุนหารก้มหน้านิ่งน้ำตาคลอเบ้า ข้าขอโทษนะการดา ข้ามันปากหมา ข้ามันเห็นแก่ตัว ข้าเพิ่งรู้ตอนอยู่ในคุกนี่แหละ ว่าไม่มีใครรักข้าจริงเท่ามึงอีกแล้ว การดายิ้มบางๆ รักษาสุขภาพนะคะ ชดใช้กรรมในนี้ให้หมด แล้วออกมาเป็นคนดีนะ เธอเดินหันหลังออกมาจากห้องเยี่ยมโดยไม่คิดจะหันกลับไปมองอดีตที่ขมขื่นนั้นอีกเลย ที่หน้าไร่สิริโชค สมยศยืนรออยู่พร้อมดอกกุหลาบป่าช่อเล็กๆ คุยจบแล้วใช่ไหมการดา สมยศถามพร้อมโอบไหล่เธอไว้ จบแล้วค่ะพี่สมยศ ต่อไปนี้จะไม่มีการดาคนเก่าที่อมทุกข์อีกต่อไปแล้ว สมยศยิ้มอย่างมีความสุข ดีแล้วล่ะ เพราะจากนี้ไปจะมีแต่การดาคนใหม่ ที่เป็นเจ้าของไร่สิริโชคร่วมกับพี่ การดาซบหน้าลงกับอกสมยศ ขอบคุณนะพี่ที่เชื่อใจหนู ขอบคุณที่ไม่ทิ้งหนูในวันที่หนูอ่อนแอที่สุด สมยศจูบลงที่หน้าผากการดาเบาๆ เราจะสร้างครอบครัวของเรานะการดา เรื่องลูก ถ้าเขาจะมาเขาก็มา แต่ถ้าไม่มี พี่ก็มีเธอเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตแล้ว ทั้งคู่เดินจูงมือกันเข้าบ้านท่ามกลางแสงตะวันลับขอบฟ้าที่สวยงามราวกับจะอำนวยพรให้ชีวิตใหม่ของพวกเขา พี่สมยศคะ เย็นนี้หนูจะทำแกงส้มดอกแคของโปรดพี่ การดาพูดเสียงใส ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวพี่ไปช่วยเป็นลูกมือนะ เสียงหัวเราะของทั้งคู่ดังก้องไปทั่วไร่ เป็นบทสรุปของบ่วงกรรมที่ถูกตัดขาดด้วยการให้อภัย และเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มีแต่แสงสว่างชั่วนิรันดร์ ปิดฉากบ่วงริษยา ใครทำกรรมมาต้องรับไป ลูกเลี้ยงผู้สดใสกลับมาครองใจอีกครั้ง